สวัสดีครับวันนี้ Banana นะครับจะมา unbox แล้วก็รีวิวอุปกรณ์ที่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่เคียงคู่กับการดำรงชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือ iXpand Mini Flash Drive และ micro SD Card ของ SanDisk นั่นเองนะครับหลายๆคนดูคลิปนี้อาจจะเกิดความสงสัยว่าทำไมเจ้าอุปกรณ์สองตัวนี้ถึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรานะครับ ลองคิดดูดีๆว่าทุกวันนี้เนี่ยอุปกรณ์หรือสิ่งต่างๆที่อยู่ติดตัวเราตลอดเวลานั่นก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ และเจ้าอุปกรณ์สองตัวนี้นะครับก็มีหน้าที่ในการเก็บข้อมูลสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ โดยที่เจ้า iXpand Mini Flash Drive นะครับมีหน้าที่สำหรับโอนถ่ายและเก็บข้อมูลสำหรับอุปกรณ์ iOS นั่นก็คือ iPhone และ iPad นั่นเองครับและเจ้า micro SD card นะครับสามารถใช้ในการเก็บข้อมูลสำหรับอุปกรณ์ Android ทั้งแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนได้เลยเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ iXpand Mini Flash Drive นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนกับฟ้าเนี่ยส่งมาให้เราสาวก iOS เลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่สามารถโอนถ่ายข้อมูลและรับส่งข้อมูลได้ทั้ง iPhone และ iPad เลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านบนนะครับที่เป็นหัวแบบ Lightning นะครับใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ iOS ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับ และด้านล่างนะครับก็จะเป็นหัว ยู เอส บี ปกติเพื่อเสียบเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆ เช่นคอมพิวเตอร์เป็นต้นนะครับ โดยที่ด้านหัวที่เป็น ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี แบบ สามจุดศูนย์ นั่นเท่ากับว่าการรับส่งข้อมูลเนี่ยมีความเร็วถึง สามสิบ เมกต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญมากๆของเจ้า iXpand Mini Flash Drive นะครับ นั่นก็คือการโอนถ่ายข้อมูลจาก iPhone หรือ iPad แบบอัตโนมัติโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเลือกภาพเองนะครับ และข้อสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นไฟล์หนังแบบ เอ็ม โอ วี เอ็ม พี โฟร์ และ เอ็ม เค วี ได้โดยตรงจากตัวมันอีกด้วยนะครับ เจ๋งมากๆเลยโดยที่ตัวถัดมานะครับนั่นก็คือ micro SD card สำหรับ Android นั่นเองนะครับ และภายในกล่องนะครับ SanDisk ก็ได้ให้ตัวแปลงจาก micro SD เนี่ยกลายเป็น เอส ดี ธรรมดานะครับ เพื่อใช้ในการเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับด้วยสเปคคร่าวๆนะครับ เจ้าตัวนี้สามารถอ่านไฟล์ข้อมูลได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เมกต่อ หนึ่ง วินาทีนะครับ สามารถย้ายไฟล์ภาพทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ภาพด้วยเวลาเพียง หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะครับ และด้วยที่ตัวมันเองนะครับ เป็นการ์ดในระดับคลาสสิก ซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอในระดับ Full เอช ดี ได้นะครับ ขนาดถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ และยังมีแอปพลิเคชัน SanDisk Memory Zone นะครับ ที่เอาไว้ในการจัดการข้อมูลในการ์ดอย่างสะดวกอีกด้วย ใครนะครับที่สนใจเป็นเจ้าของอุปกรณ์สำหรับจัดเก็บข้อมูลของ SanDisk ทั้งสองตัวนี้นะครับ สามารถซื้อได้ทันทีที่ banana store dot com นะครับ หรือว่าไปที่ร้าน Banana ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ คราวหน้า Banana เนี่ยจะมา Unbox และรีวิวอะไรให้ชมอีกนะครับ ก็ยังไงฝากติดตาม Subscribe Channel ของ YouTube และกดไลค์แฟนเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ